ดูครับ ดูทางเขาวิ่งครับ ออกไปหากินในนานู่นนะครับผม 6ตัวติด ริมน้ำนี้ ริม นาที่ว่ามีน้ำนะครับ ที่ทางวิ่งออกมาเยอะๆ6หลัง6ตัวครับเช้านี้ สวัสดีครับผม วันนี้พามาดักหนูนะครับ หลังจากไม่ได้ดักหนูมาประมาณสักใกล้ๆเกือบเดือนครับผม วันนี้ออกมาสำรวจหมายนะครับ วันนี้กับที่ใช้ก็เป็นกับโมดิฟายของเราเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เช่นเคยครับผมข้าวสารเสกครับ หรือว่าข้าวสารแช่น้ำครับผม แช่สักครึ่งชั่วโมงก็ใช้งานได้ครับ นี่ครับ กับของเรา เอาอยู่แน่นอนครับ ข้างหลังแล้วนู่นเราไล่ดักมาเรียบร้อยแล้วนะครับนู่นครับ หมายขาวขาวนู่นนะครับ ป่าแล้วเราดูทางหนูตรงนี้ครับผม นี่ครับ ร่องรอย รอยกัดตอหญ้านี่นะครับ ดูรอยวิ่งครับ ใส่ไว้เรียบร้อยครับตรงนี้ หมายถือว่าสวยเลยนะครับผม ดูรอยเล่นครับเป็นแปลนแบบนี้เลย ดูครับ ยังสวย ตรงนี้ใส่ไว้ 3-4 หลังนะครับ วันนี้เราก็มานอนค้างคืนเหมือนเดิมนะครับผม ครับเรานอนอยู่นู่นเลยครับ ชายต้นไม้นู่นนะครับ วันนี้มาอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเหมือนเดิมนะครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปไล่ดักกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับสภาพหมายของเราวันนี้ เกาะยาคานู่นมีอีกหนึ่งที่ครับ เมื่อกี้ที่เราดักอยู่ป่าข้าวเหลืองนี่นะครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปดูป่ายาคาตรงนู้นนะครับ วันนี้จะได้กี่หลังเดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันนะครับผม ดูครับ ป่ายาคาที่เราบอกเมื่อกี้นะครับผม ใส่ไปแล้วตรงนี้ มีประมาณ 5-6 หลังนะครับไล่ยาวไปนู่นครับผม ดูทางวิ่งนะครับ ดูครับผม แบบ เลื่อมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งหลัง นี่ครับ รอยคุยหากินนะครับ ดูครับเลื่อม แบบเลื่อมมากเลยครับ ดูรอยตีนวิ่ง ทางวิ่งยังสวยเลยนะครับ ดูครับดูทางเขาวิ่งครับ ออกไปหากินในนานู่นนะครับผม นู่นครับวิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นนู่นนะครับ ตรงนี้สี่แยกเลย เดี๋ยวเราจะดักไว้ข้างในนี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ถือว่าแจ่มเลยครับทาง ดูครับ เลื่อมแบบอย่างสวย เดี๋ยวเรามายามรอบแรกด้วยกันนะครับ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เดินมาถึงหมายแล้วนะครับ ละมา 2-3 หลังแล้วครับ มาแต้ม มาหลังที่3โดน1แต้มแล้วนะครับผม ไซส์สวยๆครับ นี่ครับ แต้มที่1มาแล้ว ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับผมออกมายามรอบแรก ตรงนี้มาอีก1แต้มนะครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้หนูติดใหม่ๆเลยครับ ตัวยังอ่อนอยู่เลย ป่าเดี๋ยวเราปลดเราไปกันต่อครับ แต้ม2แต้ม3มาติดๆนะครับผม แต้มที่3โดนอีกแล้ว ไซส์สวย หนูรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ มาลุ้นต่อข้างหน้านี่นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้มา3แต้มแล้ว ตรงนี้จะมีแต้มอีกหรือเปล่าครับ โอ้ มันจะเรียบร้อยครับผม มันเรียบร้อยโอ้โห2ตัวติดเลยครับ2ตัวติด โอ้ นี่ครับ2หลัง2ตัวครับตรงนี้ นี่แต้มที่1นะครับ แล้วก็นี่อีก1แต้มครับผม โอ้โหหมานจัดเลยครับ ดักหนูใกล้หมดฤดูนะครับผม มาเลยเราปลดก่อนนะครับ มาดูข้างหน้าตรงนี้ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อเย็นนะครับ หลังแรก โดนหรือเปล่า โอ้ตรงนี้ยังไม่โดนนะครับ ดูรูครับผม ยังสวย หลังที่2อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้หลังที่2ก็ยังไม่โดนครับ หมายยังแจ่ม โอ้3ก็ยังไม่โดน อะไรครับเนี่ย ยังเหลือตรงนี้อีก1หลังตรงนี้ ข้างล่างนี้ โอ้โหเกาะนี้ไม่โดนเลยครับ เดี๋ยวลุ้นเช้าครับเกาะนี้ วันนี้พยายามรอบเดียวพอนะครับ เดี๋ยวเก็บเช้าอีกหนึ่งรอบ ไปดูข้างหน้าต่อครับผม เมื่อกี้ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับผม ไม่ได้ถ่ายดูนะครับหมาเห่า ดักใกล้ห้างเขานะครับ แต่ขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยนะครับผม ไปลุยดูกันต่อป่ายาคาที่เราถ่ายดูเยอะนะครับ ไปดูกันเลยครับผม มาถึงไม้ป่ายาคาเรียบร้อยครับ ไปลุ้นด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็ได้มา6แต้มแล้วนะครับ หลังแรก ยังไม่โดนครับผม หางอย่างสวย ไปลุ้นด้วยกันยาวๆเลยนะครับ หลังที่สองว่ายังไงข้าวสารกระเด็นเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ดักไว้ข้างในนู่นนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้มแต้มที่7นะครับ หนูมีแต่ไซส์สวยเลยนะครับ แล้วเราปลดแล้วเราพยายามข้างหน้ากันต่อนะครับผม ปลดเสร็จเรียบร้อยหลังเมื่อกี้ ดูต่อเรื่อยๆครับ หลังนี้ก็ยังไม่โดน เหลือหน้าอีก2หลังครับผม หมายป่ายาคา กับเราอยู่ในเอ่ยโอ้โหเดินเลยหนูครับ มาอีกหนึ่งแต้ม แต้มนี้ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ นุ่นกระดูกกรอบเลยครับผม มาเราปลดเราไปลุ้นกันต่อ มาดูตรงนี้อีกหนึ่งหมายครับท่านผู้ชม หมายนี้มีอีก3หลังนะครับ หลังแรก เหมือนข้าวสารกระจายนะครับ อยู่หรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยครับผม เราใส่ไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับเม็ดข้าวสาร นี่ครับโอ้โห เพิ่งติดใหม่ๆครับ มาแล้วเราจัดการก่อนครับผม ผลงานรอบแรก9แต้มนะครับผม กับเหล็ก30หลัง คู่กับเหยื่อข้าวสารเสกนะครับ แต่บรรลุนต่อรอบเช้าทีเดียวครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับผม นี่ก็เวลา6 โมงนะครับ ป่าเราไปเก็บอีกกลับดูกันครับผม มาถึงหมายแล้วนะครับ หลังนี้หลังแรกเลยนะครับผม เราเดินมาจากแคมป์ของเราอยู่ตรงนู้นนะครับ หลังแรก กลับหายครับผม กลับหาย ไหนเอ่ยโอ้เชือกลงไปข้างล่าง โดนอีกแล้วครับผม หลังแรกตอนเช้าก็หมานเหมือนเดิม ใส่ดีครับ แต้มที่หนึ่งตอนเช้ามาแล้ว หลังที่สอง หลังนี้เหมือนจะเป็นหนูด็อกเตอร์นะครับ ดูมันทำไปกลับของเราครับ ไม่โดนครับหลังนี้ หลังที่สามโอ้โหเรียบร้อยครับผม หมานมาอีกหนึ่งแต้ม หลังตรงนี้เมื่อคืนก็ได้เป็นหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับผม ลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งหลัง ฝั่งนี้ไม่โดนครับ ฝั่งนี้ไม่โดน แต่เราเดินไปถึงหมายที่เราถ่ายให้ดูใหม่นะครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายนะครับ หมายที่เมื่อคืนหมานสองตัวนะครับ เช้ามาหลังนี้ไม่ทำงาน แต่หลังนี้เหมือนจะโดนนะครับ ดูครับผม กำลังลากเข้ารูครับ นี่ครับนี่ครับเห็นแต่หางเดี๋ยวเราจัดการก่อนนะครับ เมื่อกี้ปลดอยู่ตรงนี้นะครับที่ว่าหนูติดหางเมื่อกี้ ขยับมานิดเดียวครับ อีกหนึ่งแต้มสวยๆ โอ้ กลางตัวเลยครับ ป่าแต่เราลุ้น กันไปนี่เลยครับเลยเป็น10 กว่าหลัง แล้วก็ไปไม้ป่ายอาขานู่นนะครับ มาหลังนี้ เหมือนที่กลับจะหายไปนะครับ เมื่อคืนลั่นไม่อยู่นะครับ เช้านี้จะอยู่หรือเปล่า โอ้ ลากไปไหนเนี่ย เรียบร้อยครับผม อยู่นะครับ เมื่อคืนตีไม่อยู่ เช้าเรียบร้อยครับผม มาลุ้นหมายนี้ต่อครับ ถางอย่างสวยครับตรงนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับผม เมื่อคืนก็ไม่โดนนะครับ เช้านี้โหไม่ทำงานเหมือนเดิมครับ หรือหนูจะเป็นหนูด็อกเตอร์ หลังแรกไม่โดน หลังที่สอง โอ้ดูครับ ดูมันดันนี่กลับของเราครับ เราหันหน้าเข้ามาทางนี้ครับผม ใส่หนูจบปริญญาครับ สองก็ไม่โดน สาม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ มันจะมาเก่งกว่าเราไปได้ยังไง นี่ครับผม ยังมีข้างหน้าอีกหนึ่งหลังครับตรงนี้ โดนหรือเปล่า ข้างหน้าก็ไม่เหลือครับ อีกหนึ่งแต้ม แต้มที่เท่าไหร่แล้วครับตอนเช้า นี่ครับก้านคอ ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อยาวครับ มาถึงหมายป่ายาขาแล้วนะครับ มาลุ้นกันเลย ว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้ หลังนี้ทำไมเงงแบบนี้ หลังแรกไม่โดนนะครับ ป่ายาขานี่มี6-7 หลังครับผม หลังที่สอง เอ๊ะหลังที่สองก็ไม่โดนครับท่านผู้ชม ยังไงเนี่ย หนูน่าจะวิ่งออกไปหากินข้างล่างนู่นนะครับ ป่าเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันจริงด้วยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เราดักอยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่โดน หนูออกมาหากินฝั่งนี้นะครับ แต้มที่หนึ่งมาแล้วตรงนี้ แต้มที่9ของเช้านี้นะครับ ดูกันยาวๆเลยครับผมโอ้โห หลังนี้ก็โดนอีกแล้ว หลังนี้เมื่อคืนก็ติดนะครับ หมานมาอีกแล้ว แต้มสวยเลยทีเดียวนะครับ เหลืออีก4หลังครับตรงนี้ โอ้โหเหมือนหญ้าจะขยุกขยุกครับ โดนอีกแน่นอน โดนแน่นอนครับ ลากกลับมาขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวเราขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับผม จัดการมาเรียบร้อยครับแต่เมื่อกี้ ติดหางครับ วิ่งตามแทบไม่ทันครับ ปลาเหลือข้างหน้าอีก3หลังไปดูครับโอ้โห หลังที่4ก็นอนแอ้งแม้งอยู่นู่นครับผม เมื่อกี้ไล่คบหนูอยู่ตรงนี้นะครับ4หลัง4แต้มแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ โอ้โหหมานจริงๆเลยครับ ไปดูหลังที่5กับที่6ครับผม โดนหรือเปล่า4ตัวติดโอ้โห5ตัวติดครับผม โอ้โหหนูมีแต่รุ่นเดียวกันครับ ใส่สวยทั้งนั้นเลย5ตัวติด6ตัวติดครับท่านผู้ชม โอ้โห6ตัวติด ริมน้ำนี้ ริม นาที่ว่ามีน้ำนะครับที่ทางวิ่งออกมาเยอะๆ6หลัง6ตัวครับเช้านี้ นี่มันดงหนูชัดๆไปดูตรงนู้นมีอีก3หลัง แล้วก็ โคกนู้น อีก3หลังครับผม นู่นครับรถของเราจอดอยู่นู่น ไปลุ้นกันต่อตรงนี้ครับ ตรงนี้หนูมีตัวแต่ไม่ยอมออกมากินอีกับของเรานะครับ ดูมันกบอีกับแล้วครับ มันหยามเราเกินครับผมแบบนี้ หมายนี้เดินมาไกลกับพวกเลยครับ นู่นครับที่เราละเมื่อกี้ป่ายขานู่นนะครับ มาดักตรงนี้ไว้อีก2หลัง โอ้โห เรียบร้อยครับผม1แต้ม ยังคุ้มค่าเดินอยู่ครับ เราเห็นรูมันเลื่อมๆนะครับ อยู่แบบเอี่ยมๆแบบนี้เลยครับ ดูครับผม ใส่ไว้2หลังโดน1หลังก็โอเคแล้วครับ เราไปดูกันใกล้ๆข้างรถอีก3หลังครับผมหมดแล้วครับ มาลุ้นต่อ3หลังครับ ตรงนี้เมื่อคืนได้ไป1แต้ม เช้านี้จะมีอีกหรือเปล่า หลังแรกก็ไม่โดนแล้วครับ เมื่อคืนหลังนี้เลยครับที่ติด หลังแรกไม่โดน2ก็ไม่โดนครับ เหลือหนูจะมีตัวเดียว เหลืออีก1หลัง โอ้โหไม่โดนเลยครับเช้านี้ ไม่โดน มาถึงแคมป์พอดีครับดักข้างแคมป์เลยหลังนี้ แล้วเรากลับไปดูผลงานที่บ้านนะครับ น่าจะใกล้ๆ30บวกนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เราออกพาหากิน ตามฤดูกาลนะครับผม ในคลิปนี้เราก็ฝากเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม รวมของเรานะครับท่านผู้ชม25แต้มนะครับ กับเหล็ก30หลังนะครับผม ถือว่าหมาเลยทีเดียวนะครับ ดูครับ